สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะไปที่โชว์รูมเบนซ์ราชครูนะ เพื่อที่จะไปดูรถแม่ แต่ว่าวันนี้ที่จะไปดูวันนี้ก็คือว่าน้องบอกว่าเขาจะมีทำการติดฟิล์มรถ แล้วก็ฟิล์มของเราเนี่ยมันจะเป็นฟิล์ม v-kool ซึ่งมันทำไมคะป๊า
มันโบราณ
มันบล็อกสัญญาณ Easy Pass Easy Pass ก็คือบัตรที่เวลาติดไว้แบบนี้แบบนี้แบบนี้นะคะ แบบนี้เวลาขึ้นทางด่วนเนี่ยมันจะเราต้องเติมเงินไปในนี้ไงแล้วมันก็จะตัดเงินเราก็ไม่ต้องไปจ่ายทุกครั้งไปอย่างนี้ใช่ไหมมันก็จะสะดวกค่ะ ทีนี้ก็
ฟิล์ม v-kool เนี่ยมีปัญหา
ฟิล์ม v-kool เนี่ยมันมีปัญหาคือมันจะบล็อกสัญญาณ Easy Pass Easy Pass จะไม่เห็น มันก็เลยจะต้องมีการเจาะรูฟิล์มนิดนึงเพื่อให้สัญญาณมันเข้ามาได้อะไรอย่างเงี้ย คือคันนี้ก็เจาะเหมือนกัน เดี๋ยวคันใหม่ก็ต้องเจาะ แล้วก็เราก็เลยจะต้องไปซื้อก่อนอื่น ต้องไปซื้อ Easy Pass ก่อนแล้วเดี๋ยวเอาไปให้น้องติด แล้วก็เจาะติดอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ไม่กล้าเจาะเองให้ที่ร้านเจาะให้ดีกว่า
ไม่กล้าเจาะเดี๋ยวกรีดฟิล์มเสีย ก็เลยต้องขึ้นทางด่วนไปซื้อ เพราะว่าเขาจะขายที่เวลาขึ้นทางด่วนไปมันจะมีเหมือนออฟฟิศอะของทางด่วนอะของเนี่ยตรงเนี้ยค่ะ
ไม่ใช่ว่า
เราก็ต้องเสียตังค์ขึ้นใหม่นะอะไร
พอติดปุ๊บเลิกใช้ Easy Pass นะไปใช้ M4 หมดนะแคมุน
ไม่นะเราว่าไม่นะอย่าง Easy Pass เพราะมันมีหลายด่านเนี่ยอย่างด่านเนี่ยก็ไม่มี M4 ซะหน่อย ใช่ไหมแล้วเดี๋ยวปาก็ต้องจอดรถข้างๆตรงนี้เหรอ
ครับ
จอดได้เหรอ
ได้
แล้วเราก็วิ่งเข้าไปซื้อใช่ไหมโอเคเมื่อกี้ลงไปแล้วไปซื้อ
อืม
Easy Pass
ทำไมไม่ซื้อฮะ
<laughs> พักเที่ยง <laughs> ตอนนี้มันเที่ยง10 นาที คุณเจ้าหน้าที่วิ่งคุณรปภวิ่งออกมาบอกว่าต้องรอเที่ยงครึ่งนะครับ ตอนนี้พักเที่ยงอยู่ <gasps> เลยต้องรอก่อนอีกรอสัก20 นาที แล้วจะให้ลงจากทางด่วนไปเหรอ มันก็ขึ้นมาแล้วนะ
อืม
เลยรอตรงนี้แล้วกันอ่ะระหว่างนี้เราก็มาเล่าเรื่องฟิล์มให้ฟังดีกว่า
ทำไมถึงเลือก v-kool ฮะ
ต้องการความใส
v-kool เนี่ยป้าไปหาข้อมูลมาให้ตอนจะติดรถแม่เนี่ยไปหาข้อมูลมาให้มีแต่คนด่าว่าเป็นฟิล์มโบราณเชยเขาใช้เซรามิกกันมาหมดแล้ว
เชยโบราณ ไม่มีใครเล่นแล้ว เขาบอกเดี๋ยวนี้ต้องเป็นฟิล์มเซรามิก v-kool มันเป็นเทคโนโลยีเก่า ไม่มีใครใช้แล้ว มันเชยไม่เป็นไรเราเชย ไม่ใช่ คือจริง ๆ แล้วอะเราต้องการความใสไง คือจริง ๆ เดี๋ยวนี้เขานิยมฟิล์มเซรามิกเขาเรียกว่าเซรามิกฟิล์มใช่ไหมแต่ว่ามันก็จะมืดกว่า v-kool แหละ ทีเนี้ยเราอะตาไม่ดีไง แก่แล้วยิ่งกลางคืนนี่ขับรถไม่ได้เลยนะ จะต้องแบบใสๆเลย ขอใสๆขนาดเมื่อหลายปีก่อนอะเคยไปติดยี่ห้ออื่นที่มันแบบมืดมาหน่อยที่ไม่ใช่ใสแบบ v-kool อะเรายังแบบต้องไปลอกออกอะแล้วติดแบบเพราะว่าขับต่างจังหวัดกลางคืนนะบางเส้นน่ะถนนบางเส้นมันไม่มีไฟไงมันไม่สว่างพอโหมืดมากเนาะน่ากลัวเลย
อืม
ก็เลยแบบไม่เอาดีกว่าขอใสๆขอใสๆ
ถามว่าฟิล์มใส ใสแล้วร้อนไหม
ไม่ร้อน
v-kool เขาดีจริงเลยว่าไม่ร้อน
คือมันใสเนี่ยอันนี้คือรถฟ้านะ
เนี่ยจอดตากแดดไว้แบบเนี้ยทั้งวันปุ๊บขึ้นมาก็ไม่ร้อนเลย
ไม่ร้อนไม่ร้อน คืออาจจะร้อนบ้างแต่ว่าร้อนน้อยแล้วก็เย็นเร็วเหมือนกับว่าถ้าเทียบกับฟิล์มอื่นอ่ะมันใสขนาดนี้นะ แต่ว่าไม่ร้อนใช่ไหมแล้วก็โอเคไม่เป็นไรเฉยก็ได้ แต่ว่ามันก็จะมีปัญหาไง v-kool คือหนึ่งเนี่ยอย่างที่บอกเลยว่ามันบล็อกสัญญาณ Easy Pass ต้องเจาะรูใช่ไหมแล้วก็ 2บล็อกสัญญาณ GPS คือสมมุติว่าแม่เอามือถือขึ้นมา จะมากด Google Map ดู หรือว่าจะดูนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้นะ มันไม่
ดูนู่นนี่ได้ดู
ดูนู่นนี่ได้ เพราะว่ามันเป็นสัญญาณโทรศัพท์ไม่ได้บล็อก
อ่า
มันจะดูแผนที่จากมือถือ GPS อะดูไม่ได้เพราะว่ามันบล็อกสัญญาณแม่จะต้องเปิดกระจกแล้วยื่นโทรศัพท์ออกไปนอกรถ
ไม่ชีวิตมันถึงลำบากขนาดนั้น
ยื่นโทรศัพท์ออกไปนอกรถเพื่อไม่รับสัญญาณนะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แต่สำหรับของรถป๊าเนี่ยนะมีการไปติดเสา GPS นอกรถใช่ไหมป๊า
อืม
เนี่ยมันอยู่ตรงไหนอ่ะ มันอยู่ตรงแถวๆนั้นน่ะนะ
อืม
คือตอนทำรถหลายปีแล้วตั้งแต่ซื้อมาแรกๆ ก็มีการติดเสาแล้วเดินสายเข้ามาใช่ป่ะ เขาเรียกเป็นเสาเพื่อไปรับสัญญาณ GPS แล้วส่งสัญญาณเข้ามาในนี้ เพราะว่ามันไม่สามารถส่งเข้ามาในรถได้เพราะฟิล์มมันบล็อกหมดเลย ทีนี้ไอ้รถคันใหม่ของแม่เนี่ยมันติดอย่างนั้นไม่ได้ใช่ไหมเพราะเดี๋ยวประกันมันจะหมด มันก็เลยจะต้องมีการติดตัวกระจายสัญญาณ GPS อะไรก็ไม่รู้อะในรถก็ต้องเสียตังค์อีกพันเท่าไหร่นะวันนั้นเขาบอก
2,000แบบ
เกือบ2,000เลยอ่ะพันปลายๆอ่ะซึ่งไปติดที่ศูนย์ v-kool ได้ <laughs> เพราะ v-kool อ่ะมันเป็นปัญหาของ v-kool ไงเขาก็เลยพยายามแก้ปัญหาด้วยการมีอีตัวเนี้ย ให้ลูกค้าซื้อติดได้
หลายคนเลยว่าไงมันไม่โอเคเลยไง
บางคนอะไรเนี่ยของมัน
ลำบากมาก
ลำบากแต่ว่าเราอ่ะ คิดว่าความใสอ่ะมันเป็น first priority ไงคือเราต้องการอันดับหนึ่งเลยว่า ไม่เป็นไรยอมลำบากอย่างอื่น เพราะว่าถ้ามันมืดขึ้นมาเนี่ย แม่ไม่ได้ไงแม่ขับไม่ได้จริงโอ้โห หลังจากนั่งรอเจ้าหน้าที่มาเป็นเวลา 20 นาทีนะคะ บนทางด่วน ก็ลงไปเจ้าหน้าที่บอกว่าซื้อเราก็บอกซื้อ Easy Pass ไม่มีค่ะหมดฮะแล้วจะมาเมื่อไหร่ไม่รู้ค่ะ ฮะ ไม่รู้แปลว่าอะไรอะคะ คือแล้วถ้าเราจะใช้ Easy Pass เข้าทางด่วน ไม่มีค่ะเข้าไม่ได้ ถ้าจะเป็นใหม่ก็ต้องไม่มีเลย บอกแล้วด่านอื่นมีไหม ไม่มีทั้งกรุงเทพทั้งโลกนี้อะไม่มี Easy Pass ขาย ตอนนี้เขาบอกว่ามันไม่ได้เป็นที่เรา มันเป็นที่บริษัทผู้ผลิต เขามีปัญหาก็เลยไม่มี เราจะรู้ได้ไงว่าจะมีเมื่อไหร่คะ ให้โทรไปคอยโทรไปถามที่ประชาสัมพันธ์15อะไรก็ไม่รู้1573 อะไรเนี่ย
อ่าไม่ใช่จอฟิล์มแม่ไปแล้วไม่มีขายต่อไปแล้วนะหรือเปลี่ยนรุ่นหรืออะไร
นั่นน่ะสิหรือเขาจะเปลี่ยนไม่ให้มี Easy Pass จากที่เธอบอกอ่ะ
เดี๋ยว
อ่ะจะเจาะตรงไหนบอกน้องเร็ว
เอาแม่ขึ้นไปสิคะ
มันปิดอยู่อ่ะอย่างงี้ได้ป่ะ
อืม
คือไอ้นี่อะไรอะคะ
เป็นพวกเซ็นเซอร์ตรวจจับอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ๋อก็คือว่าเราน่าจะติดตรงนี้นะคะ น้องเขาก็บอกว่าคนส่วนใหญ่ก็จะติดตรงนี้แหละ Easy Pass ตรงนี้อ่ะ
อืมแล้วตรงคันนี้คือติดฟิล์มไปยังใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้ติดเลยช่างอยู่หนูติดคันอื่นอยู่เดี๋ยวถึงจะมาติดให้เรา
อืมแล้วตอนแรกเขาถามว่าจะติดกล้องตรงนี้ไหมกล้อง
ใช่ใช่เขาถามว่าติดกล้องบันทึกภาพอ่ะคือที่รถคันนี้มันมีกล้องรอบคันก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้บันทึกภาพมันแค่ให้เราดูว่าขับแล้วจะชนไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อย่างกล้องรถม้าเนี่ยกล้องรอบคันมันก็บันทึกภาพด้วยนะ
เออใช่
บันทึกตลอดเวลาทุกตัว
แต่อันเนี้ยก็คือเขาถามจะบันทึกจะติดกล้องบันทึกไหมก็ต้องเสียตังค์เพิ่มแต่ทีเนี้ยเราดูรูปแล้วเราก็คิดว่าเอ๊ะ มันจะรกหรือเปล่าไงมันจะเหมือนกับมีกล้องมีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่น้องก็บอกไม่นะมันจะอยู่ตรงนี้
เขาบอกจะติดตรงนี้ใช่ไหมกล้อง
ใช่เราก็เลยยังเอ๊ะยังไงดี
อืม
คุยกับช่างแล้วช่างบอกว่าอย่าเพิ่งไปเจาะเดี๋ยว
เอาตัวจริงมาก่อน
ถ้าเกิดได้ตัวจริงมาแล้วเดี๋ยวเรียกเขามาเจาะให้อีกทีก็ได้
ไม่นั้นเดี๋ยวมัน
เดี๋ยวมันผิดตำแหน่งหรืออะไร
เออทีนี้แม่จะมาดูอะไรนะ
ตอนนี้เรากล้องที่น้องที่กีพูดว่ามันเป็นกล้องบันทึกภาพอ่ะ กล้องหน้ากล้องหลังอ่ะมันจะเป็นแบบเนี้ยอ่ะป๊าป๊าเข้าไปดูเห็นไหมมันจะเป็นก้อนสี่เหลี่ยมเล็กๆติดต่อมา มันจะเท่ากับ
อ๋อมันก็ใหญ่เหมือนกันนะคุณแม่
ใช่แต่ว่ามันก็จะเท่ากับฐานของอันนั้นส่วนข้างหลังมันก็จะเป็นชิ้นเล็กหน่อยข้างหลังจะเป็นเล็กๆ ข้างหลังอะเล็กไม่เป็นไร ส่วนอันเนี้ยลองกล้องยังไม่ติดเผื่อเปลี่ยนใจวันหลังค่อยมาติดละกัน
อืมแต่ว่ามันตัวมันใหญ่ไปหน่อยอืม
แล้วก็ตกลงเมื่อกี้คุยกับช่าง v-kool เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้มันไม่บล็อกแล้วเหรอสัญญาณเพราะสัญญาณโทรศัพท์มันแรงเงี้ยหรอ
อืมเราไปถามน้องอีกทีดิ
<laughs> สรุปว่ารถเบนซ์ดีกว่ารถญี่ปุ่นไงเพราะว่าเขาว่าจะมีเสาอะไรรับสัญญาณเนี่ยซึ่งอยู่ในตำแหน่งที่มันจะทำให้สัญญาณลงมาได้ฉะนั้นตัวกระจายสัญญาณ GPS ที่บอกจะต้องไปติดตัวละเกือบ 2,000 เนี่ยไม่ต้องติดแต่ถ้าเป็นรถญี่ปุ่นเนี่ยอย่างแบบเอาผ่านของเราอย่างเงี้ยมันเสามันอยู่ตรงข้างหน้าคอนโซลมันอยู่ที่ตำแหน่งการติดตั้งของเสาอ่ะมันเลยทำให้มันบล็อก
เอาเดี๋ยวลองดูแล้วเดี๋ยวลองดูยังไม่ต้องติดลองดูดูใช้อยู่
โอเคก็ใช่ใช่ ชอบสูตรนี้มากเลยเบนซ์ราชครูเนี่ยเพราะว่าเดินข้ามมามันอยู่ติดกันเลยเนี่ยนิดเดียวสตาร์บัค
อะไร โอ้นึกว่าชอบที่น้องบริการดี
อ๋อน้องก็บริการดีเนี่ยมันเป็นตึกอะไรไม่รู้นะมีสตาร์บัคมีเซเว่นมีร้านอะไรเต็มไปหมดเซเว่นนั่นเป็นเซเว่นแบบไฮโซ มีคาเฟ่อเมซอนมีอะไรด้วย
อ่าท่านั้นลาไปก่อนแล้วเดี๋ยววันหลังมาอัปเดตต่อ วันออกรถใช่ไหมคุณแม่
ใช่ค่ะเดี๋ยวมาดูวันออกรถ